เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ มาตรฐานปฏิบัติการพยาบาล การช่วยฟื้นคืนชีพ หรือ ซี พี อาร์ โดยคณะกรรมการเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็วทางคลินิก ซี อาร์ อาร์ ที โดยมีนายแพทย์ล่ำซำ ลัคนาพิชนชัด รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ เป็นประธาน นายแพทย์ทิติ ดวงสร้อยทอง นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ เป็นผู้กล่าวรายงาน การอบรมครั้งนี้ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย การควบคุมคุณภาพและการบริการ ซึ่งมุ่งหวังให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องมีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติการพยาบาลที่สำคัญคือ การช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ เพื่อช่วยชีวิตของผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤต ในการอบรมดังกล่าวมีการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เช่น การประเมินสถานการณ์การ ซี พี อาร์ หรือการกดหน้าอกอย่างถูกวิธี และการใช้งานเครื่อง เอ อี ดี เพื่อให้บุคลากรที่เข้ารับการอบรม สามารถประเมินอาการผู้ป่วย และการใช้แผนปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพได้อย่างถูกต้อง สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆในการฟื้นคืนชีพ มีความรู้ความสามารถปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งผู้ป่วยและผู้รับบริการปลอดภัยจากภาวะวิกฤต โดยได้รับการสนับสนุน วิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและอุปกรณ์ต่างๆ ในการฝึกอบรมจากโรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ตึกฟื้นฟูสมรรถภาพและฝึกอบรม
และสามและสี่และห้าและหกความลึกห้าเซนหรือหนึ่งในสามความหนาลำตัวแต่ไม่เกินครึ่งหนึ่ง หนึ่งและสองและสามอย่างนี้ไม่ใช่นะครับงอศอกอย่างนี้ไม่เอาห้ามโยกหัว เราไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเวลาปั๊มให้เงยหน้าขึ้นเวลาเขาถ่ายรูปจะได้เห็นหน้าเรา อ้าวจริงไหมครับ